สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามานะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมพูดในรอบหลายปีเลย <laughs> หรือจะคลิปแรกว่า ช่างมันเถอะ วันนี้ก็จะมาแก้บั๊กที่เกิดขึ้นในเกม My Hero Academia Ultra Impact นะครับ ซึ่งเป็นบั๊กที่หลายๆท่านเจอกันส่วนมาก ก็ตามนี้เลย วันนี้ก็จะมาแก้บั๊กอันนี้กันนะครับ ขอเท้าความก่อนผมยังพูดไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ เป็นคลิปแรก ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ งั้นไปต่อกันเลย ให้ท่านทำการดาวน์โหลด LDPlayer เวอร์ชัน 64 บิต เวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ นี่ แต่ก็แนะนำล่าสุดนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็ให้ท่านติดตั้งเกมนะครับ My Hero Ultra Impact นะครับ ติดตั้งไป ลองเข้าไปดูซิว่าจะเกิดบั๊กจริงไหม Tap screen Start new game Accept ตรงนี้ก็ให้ลากจิ๊กซอว์มาตรงรูปภาพนะครับ โอเค ให้หายโอเค Test โอเค เกิดบั๊กเดียวกันเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ให้ท่านปิดเกมไปนะครับ ให้ท่านมาตรงนี้นะครับ Setting เลื่อนลงมาหาคำว่า Security นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Trust Credential นะครับ กดเข้าไป แล้วก็หาคำว่า Global Site NV-SA นะครับ ให้ท่านทำการ disable ออกไปนะครับ ก็คือปิดมันไปนั่นแหละ แล้วก็ให้ท่านมาตรงนี้นะครับ Setting ของโปรแกรม LDPlayer นะครับ มาที่เกม Setting นะครับ ให้ท่านทำการเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ Support ASTC Texture นะครับ แล้วก็ Save Setting Restart Now ลองเข้าเกมนะครับว่าปัญหา จะแก้ได้หรือเปล่า
僕のヒーローアカデミアウルトラインパクト。
แก้ได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเล่นเกม My Hero Academia Ultra Impact ได้แล้วนะครับ Accept all Download งั้น คลิปของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังพูดไม่ค่อยคล่องนะครับ เขินๆด้วยแหละ <laughs> ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ